สัญญาณขอความช่วยเหลือของคนซึมเศร้า ภาวะซึมเศร้าที่เสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเองเนี่ย จะมีสัญญาณขอความช่วยเหลือที่เราอาจจะมองข้ามไป มีคำพูดที่บ่งบอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ในลักษณะของการสั่งเสียเหมือนกำลังจะเตรียมตัวจากไป พูดถึงความตายหรือการพยายามทำร้ายตัวเอง มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่น แจกของที่มีค่าให้กับคนอื่น ยกสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองรักให้ไปอยู่กับผู้อื่น เขาอาจจะแสดงท่าทางที่สิ้นหวัง ถ้าเราเห็นสัญญาณเหล่านี้จากเพื่อนหรือคนในครอบครัวเนี่ย เราควรจะเปิดใจรับฟังแล้วก็พูดคุยกับเขาอย่างจริงใจ อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียว การฟังและการให้เขารู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในช่วงเวลานี้ พยายามเข้าใจสถานการณ์และอารมณ์ของเขาโดยไม่วิจารณ์ อย่างเช่น ไม่ควรจะบอกว่าอย่าคิดแบบนั้น หรือไม่ควรทำแบบนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขา อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว คอยอยู่ใกล้ชิด เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะมีสัญญาณที่จะทำร้ายตัวเอง ควรพาเขาไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อรับการช่วยเหลือโดยเร็วค่ะ